ดูคือเขาเป็นซุปตาเบอร์ต้นๆของเกาหลีไง
อือหือ
แล้วก็ได้รับฉายาฉายาอะไรยะตอบ
ลมหายใจสุดท้ายของออก
ไม่ใช่
ฮะ
ของพูดสิฉายาอะไร
ทำไมเหรอ
ลมหายใจอะไร
ของของหน
ลมหายใจูแห่งเอเชีย
ลมหายใจของหนูบ้าไปแล้ว
ลมหายใจของหนูแม่แอฟ
ลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย เขาคือ
ลมหายใจของหนูเดี๋ยวก่อนต้องไฮไลท์ลมหายใจของหนูก่อน
เออ เออ
อ้าวก็แม่เขาถามอ่ะจะให้ตอบว่าไง
ฉายาของพี่กงยูเขาคือลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียลมหายใจสุดท้ายนะแก
เรา โอ้โหแม่แอฟ
ทุย
ไม่ฉันพูดผิด
อะไรของเธอวะ
ฉันฉันไม่ใช่ลมหายใจถ้าของฉันก็คือของฉันคือสุดท้ายคือจะมอบให้กับกงยู
อ่ะ อ๋อ
แต่ว่าแม่แอฟคือลมหายใจของหนู
เออ เข้าเนื้อข่าวค่ะคุณผู้ชมทนดูไม่ได้ต่อไปแล้วหลังจากกงยูเปิด
แหม เขา
ไอ จี ของตัวเอง
ค่ะ
เขาก็โพสต์ภาพงานอดิเรกในวันว่าง
ไหนดูซิ
ที่ไม่ต้องไปถ่ายซีรีส์หรือไม่ต้องออกกล้อง
ค่ะ
ด้วยการพาขึ้นเรือออกทะเลไปตกปลา
โอ้ พี่บ่าวออกเรือตังเกนี่
อ่ะ อาไปไม่ได้อาเมาเรือแอปรู้
ใครบอกเธออุ้ยอย่ามากันซีนสิคะฉันเคยออก <laughs> ไปกับไก่ค่ะ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันปลาตัวใหญ่มากจ้ะปลาตัวใหญ่มาก
คุณอย่ามากันซีน อืม
อืม
บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่แฟนคลับไม่เคยรู้มาก่อน
อ่า
แต่บอกเลยว่าพออยู่บนเรือแล้วกงยูดู happy สุดๆได้ถ่ายรูป
แล้วก็หนาวแล้วนั่นน่ะ
คู่โชว์ปลาตัวใหญ่เขาบอกถ่ายถ่ายรัวๆเลยจากคนที่ไม่เคยถ่ายรูปอะไรแบบนี้เลยนะ
อืมดีใจดูหน้าดูหน้า
มักเรามักจะเห็นรูปเขาจากซีรีส์
ใช่
ภาพ
ไม่เห็นรูปเล่นๆเลย
ภาพ พี อาร์ ของอะไรไม่เคยเห็นรูปแบบนี้เนี่ยจะถ่ายรูปปลาลง
ค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปปลาลงแต่ก็ยังมีรูปคู่บ้าง ไหวถึงถึงไม่ไหวก็ไหวล่าสุด <laughs> ล่าสุดไปกับ
ก็ฉันไปเอาทิ้งลมหายใจสุดท้ายฉันไว้บนเรือ
บนเรือนี่
กับลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย
นี้จะบอกให้ล่าสุดนะไปกับพี่โน่
ฮะ อื
พี่โน่บอกว่าจะพาไปกินซูชิสดๆที่ทะเล
ม บนเรือ
กินได้ที่ไหนล่ะ
อืม
ต่างคนต่างทั้งลุงโน่ทั้งป้าปุ้ย
นี่
ไม่ไหว
เออเอ อ กินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ไปแบบนี้ไปได้สู้ตายกินยาแก้เมาไปก่อน
นี่ นี่
แบบนี้ไปได้สู้ตาย
อืม
ที่อยู่กับพี่โน่นี่ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้พี่โน่เอาไว้บนหิ้งไม่ต้องมาแล้วนะคะไปอยู่กับพี่กงยูดีกว่า
คุณแอปลงได้ไหมคะเรือตังเกแต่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 แต
แต่แต่แต
โอ้
่
่
แต่
แต่
สบาย
แต่แต่แต
แต่แต่
มากค่ะ
่
ฮะอะไรนะคะ
สบายมากค่ะ
เออเออ
อืมแต่อย่างนี้นะ
เอา
เดี๋ยวลงไปดำน้ำจับปลาให้เลยค่ะ
โอ้
จะเอาแบบไหนคะเดี๋ยวดำน้ำลงไปให้
เออ เอาเป็นว่าพูดฉายาของพี่กงยูให้ถูกกันก่อนดีกว่า
ก็ลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียแต่อะไรวะ
อ่าถูกต้อง ฮะ
แต่ฉายาไม่ไม่สำคัญว่าเขาจะลงไปดำน้ำเอาปลาขึ้นมาเป็นสินสอดล่วงหน้าให้กับพี่กงยูอ่ะ
เออเออ เออเออ
เราอ่ะเราจะเอาอะไรไปสู้เขา
เราทอดแหได้อื
เดี๋ยวอาจะเอฟนี่อาเอฟปลากุเลามาจากตักใบ
ม
เอฟปากุเราส่ง
ไปนำไปนำเสนอเขาอาจจะไม่เคยทาน
เออพี่เขา
อื มไม่มีอะไรเป็นนิมิติใหม่แห่งการเล่าข่าวแล้วเบรกหนึ่งเล่าได้ข่าวเดียว
จริงปะเนี่ย
ถ้าข่าวผู้ชายเกาหลีนี่ได้ข่าวเดียวจริงๆ
จริงไหมเนี่ย
เออเออ
ขออภัยคุณผู้ชม
เป็นเพียงรายการเดียวของไทยรัฐทีวีที่ มีคุณค่ามากเล่าข่าวเดียว
เดี๋ยวนะ ถามข่าวเที่ยงได้ไหมว่าเราขอเล่าอีกข่าวหนึ่งไหมเราอายแต่ว่าเออของเขาหมดหน่อยไม่ไม่ได้นะไม่ได้เออไม่ได้
หมดเวลาแล้วค่ะพวกเราสาวๆของพี่กงยูต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ค่ะค่ะ
สิบโมงเช้าพวกเราขออนุญาตไปออกเรือก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปซ้อมค่ะเดี๋ยวไปซ้อมก่อนสวัสดีค่ะ